เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SanomTer อีกเช่นเคยนะฮะ ในวันนี้นะอยู่ในเกม Shadow Fight ทู นะครับ เป็น mod VIP นะครับเวอร์ชันล่าสุดเลยนะฮะ สองจุดสามสามจุดศูนย์ นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะเล่นให้ดูเลยนะฮะ นี่ฮะ ตามนี้เลยนะครับ โคตรเยอะเลยนะฮะ อาวุธนะ โอเค เดี๋ยวเลือกก่อนนะฮะ เราจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ เอาคร่าวๆกันนะ ผมจะไม่รีวิวหมดนะครับ เดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับ ผมจะเอาชุดเกราะกับหมวกก่อนนะครับ นี่ครับ มีแบบไททันด้วยนะครับ นะ เป็น mod VIP ก็มีไททันด้วยนะครับ จะเอาวูดูก็ได้นะครับ ผมจะเอาเออเดี๋ยวเลื่อนหาก่อนนะครับ นี่เอาอันนี้นะครับ โอเค กด buy ไปเลยนะฮะ แล้วก็ใส่เรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นหมวกนะครับ มีหมวกไททันด้วยนะฮะ อ่า ผมจะเอาหมวกอันนี้นะครับ โอเค เลือกแล้วนะครับ อ่าแล้วเราจะไปเล่นกันเลยนะครับ ไปดูก่อนว่ามีด่านอะไรให้เล่นบ้างนะครับ นี่นะฮะ ด่านก็มีด่าน Underworld นะครับ แต่ Underworld มันจะอยู่ไอ้ตรงข้างๆไอ้ด่านปกตินะครับ มันจะไม่อยู่ข้างล่างใต้ดินนะฮะ เนี่ยสามารถเลื่อนหาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเล่นเลยนะ มาแล้ว เจอ Sun Hop of Heaven นะครับ มาลุยกันเลย เราหนึ่งนะฮะ skill สวยมากเลยครับ เป็น skill เออน้ำแข็งนะครับ ของคาตานะเรานะดูนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูปึ๊บชึบเห็นไหมอ่ะปึ๊บมันจะ lag หน่อยฮะสำหรับเออมือถือใครที่แบบเออยังไม่นี่เท่าไหร่นะฮะเออสเปคต่ำนิดนึงนะฮะเหมือนอันนี้นะของไออันสำรองของผมนะครับ ที่เคยใช้แล้วผมผมเอามาทำคลิปนะครับ มันก็ lag ๆหน่อยนะฮะเห็นไหมครับอ่ากระตุกนิดนึงนะฮะแล้วแต่โทรศัพท์แต่ละคนนะครับ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ mod นะครับ ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์แต่ละคนเลยนะฮะนี่ lag นิดนึงนะครับ แต่เล่นได้นะครับ แล้วแต่อาวุธด้วยแหละครับ อาวุธอันไหนที่เอฟเฟกต์มันสูงอ่ะมันก็ทำให้ lag ได้นะฮะอันไหนเอฟเฟกต์น้อยมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ลื่นเหมือนเดิมนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ขั้นตอนการแตกไฟล์เพื่อจะเข้าเล่นแล้วนะฮะอ่า ต่อไปนะครับให้กดที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เออถ้าเป็นถ้าเราโหลดในโครมมันจะขึ้นหน้านี้เลยนะฮะ ถ้าเราโหลดในเบราว์เซอร์ทั่วไปอ่ะแบบ Samsung Browser อะไรเงี้ย มันจะขึ้นที่เบราว์เซอร์นะครับอ่ากดเบราว์เซอร์ไปนะครับโฟลเดอร์เบราว์เซอร์กดที่ Shadow Fight นะครับเนี่ยกดครั้งเดียวนะครับ แล้วก็กดคำว่าดูนะครับเนี่ยลูกตาอันแรกเลยเออเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น view นะฮะอ่ากดเข้าไปนี่ครับก็จะเห็นมีไฟล์ asset นะครับ แล้วก็ตัวแอป แล้วก็เป็นโซนนะครับ ให้ไปกดที่สามจุดข้างบนนะครับ ตรงนี้แล้วก็เลือกที่เลือกหลายอย่างนะครับ อันบนนะลูกศรนะเออแล้วก็ติ๊กสีเขียวๆนะครับ ติ๊กไปเลยปึ๊บปึ๊บแล้วก็กดตรงไหนก็ได้กดค้างตรงไหนก็ได้ที่เป็นสีเขียวๆนะครับ กดค้าง กดค้างไป กดค้างนะครับอ่าแล้วกดคำว่าคัดลอก ครับคัดลอกอันที่สองอ่ะแล้วกดกลับนะครับเขียวๆตรงนี้ อันแรกเลยนะครับลูกศรขึ้นชี้ฟ้านะครับอ่ะกดเข้าไป จะเป็นกลับมาหน้านี้นะครับให้กดวางเลยนะฮะ กดวางตรงนี้นะครับกดไปเลย ชึบแล้วก็ให้ทุกคนรอนะครับอันนี้คือผม ได้แตกไฟล์ไปแล้วนะครับแล้วผมจะกดแทนที่เลยอ่ะแล้วก็รอให้มันโหลดจนเสร็จนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะฮะให้ทุกคนกดไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับแล้วกดที่เบราว์เซอร์นะครับ อ่าแล้วกดที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วก็กดดู ชึบ ต่อไปนะครับให้ไปกดตัวติดตั้งนะครับไอ้สีส้มๆอ่ะเออที่มันแปลกแปลกแปลกที่สุดอ่ะเห็นไหมที่มันเป็นบล็อกอ่ะนะครับกดเข้าไปกดติดตั้งเลยนะฮะ กดคำว่าติดตั้งนะครับปึ๊บอ่ะแล้วก็รอให้มันโหลดตรงนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปกดอะไรมันนะเนี่ยรอก่อน อ่ามาแล้วนะครับกดคำว่าติดตั้งไปเลยนะครับ โอเค รอแป๊บนึงนะครับ ให้ทุกคนปิดเน็ตเข้านะครับย้ำนะครับปิดเน็ตเข้าถ้าไม่ปิดเน็ตมันจะเล่นไม่ได้อะมันจะเด้งด้วยนะฮะอ่ากดเปิดไปเลยนะครับเราปิดเน็ตละนะครับสบายใจเลย อ่าโอเคผมกดเข้ามาแล้วนะฮะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูเลยนะครับ กดอนุญาตไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นก็รอนะครับ อย่าเพิ่งไปกดอะไรมานะ ให้มันขึ้นสีเหลืองๆก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคแล้วก็ขึ้นแบบเอ่อ แอนิเมชันของมันนะครับนี่ไง จากนั้นให้รอให้มันขึ้นหน้านี้นะมันจะนานหน่อยนะครับอ่าแล้วแล้วมันจะเข้าตัวเกมให้เลยนะครับนี่ไงเรียบร้อยแล้วฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายจะได้ รับชม ไปเรื่อยๆนะครับ